ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนล เนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับพ่อค่อยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาไม่แล้วเด้อพี่น้อง
อ่ะอย่าเตือนอย่าทวงได้หล่ะเด้อเป็นเบิ่ง
ค่อยไม่มือนี้พี่น้อง
กล้วยไม้
มันบ่เคยเจอ
บ่ถือกันจักเทื่อ คนบ่จับบ่บ่าย
บ่จับบ่ใบ
แต่ว่าพ่อใหญ่ไก่จับได้อยู่นี่ฮู้กับฮู้นี่
ครับผมหูเออ
อ่ะเมื่อนี้คลิปวันที่โอ้ยคลิปที่หกสิบห้าวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อ
ครับผม
ก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนโคมสาม
ครับ
ไปหาแม่น้อยเด้อ
ครับผม
อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ครับ
แม่ที่สองไปอำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด
น้อง
พอขุนเด้อ
ครับพอขุนเนาะ
พอขุนวันพฤหัสเบอร์สั้น
วันพฤหัสจัดส่งเนาะครับเนาะ
ขยับขยายข้อกันพญายไก่สั้น
ที่เขาควักว่าไรมันตัวใหญ่
แม่น
เอามือนี้มีนำเสนอพี่น้องจักตัวพ่อ
หนึ่งโคมกับหนึ่งตัว
มีโคมหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งเนาะ
อ่าทีละอย่าอย่าตื่นอย่าท่วงเออพอไทยเพิ่นเบิ่งซื่อเอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกลบเนาะแม่เพิ่นนี่ครับผม
แม่นสถานะ เพิ่นผสมกับหยังก็เอาขึ้นมา
โอ้แม่เพิ่นนี่ผสมเบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านต้นนะ
ครับผมเอาเดี๋ยวใบโลน
เบิ่มพันล้านได้หนึ่งอาทิตย์
อ่าผสมเบิ่มพันล้านไว้
นี่เด้อ
ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับเนี่ยพี่น้อง
แม่
เบิ่มพันล้านได้หนึ่งอาทิตย์แม่เพิ่นนี่เป็นเป็นลูกที่ใดพ่อ
เป็นนี่ต่อไปเป็นลูกที่สามเด้อ
โอ้นี่ก็คือตัวเบิ่มพันล้านที่ผสมไว้นี่เป็นลูกที่สาม
ลูกเพิ่นได้สองเดือนกว่า
อืมครับผม
ที่เขาสามเดือนแล้วแต่ว่าเพิ่นลูกเทพมงคล
ลูกไส้นี่เป็นลูกไส้เทพมงคล
มาเอาใบมา
ให้พี่น้องเบิ่งเอกสารก่อนเนาะครับเนาะ
เบิ่มมุคอยมุเจ้าบุคอยบ่ต้องสาธยายมากไหม
ครับ
อันนี้เทพมงคลบาดนี้ลูกเพิ่นน่ะ
อืม
เด้อเดี๋ยวค่อยๆ
ของ พ่อเทพมงคลนะครับเนาะ
เทพมงคลนี่เอาเบิ่ง
ของ
ของเสียบินบลบือ
เนี่ยพี่น้องเทพมงคล
เทพมงคลเป็นลูกผู้ใดลูกเบิ่มพันล้านนั่นล่ะ
อืมครับผม
เพิ่นเลยบ่แกบใจเพิ่นเลยเอาบึ้มใส่อีก
ครับเอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
อ่าอ่าเบิ่งลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นนี่ได้อายุเท่าไหร่ก็พ่อ
สิเข้าสามเดือนแล้วเด้อ
เนี่ยพี่น้องเป็นลูกไส้เทพมงคลนะครับเด้ออู้พี่น้องเบิ่งครับผม
เอ้ยคักบ่
เป็นตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
เป็นตัวผู้
พี่น้องเบิ่งครับเล่มหญ้า
โอ้งามงามพี่น้องตัวนี้มีใบมีหลอด
ครับพี่ควันควันดอกหนึงพี่น้องเบิ่ง
หายากโยเทพลูกเทพมงคลนี่
เนี่ยพี่น้อง
อืม
ใช่แบบนี้ครับผม
ลูก พอเบิ่มพันล้านแม่มี
โอ้ยพี่น้องเบิ่งหนังเพิ่นย่นนะพี่น้องเด้
อ่า
อย่นดี
โก้
เนี่ย
เอา
สีนี่เป็นสีเหลืองเลยเนาะ
แมนเอาท้ายท้ายท้ายเพิ่งนำท้ายแล้วนำเลยเอา
เนี่ย เบิ่งเลยพี่น้องโครงสร้าง
อุ้ยกำลังแหนหยากำลังแตกหลังแตกไอ้ป้าย
พี่น้อง
เออเอามาเบิ่งแม่เพิ่นนำบัดนี้มา
เป็นลูกชายเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกชายลูกชาย
เอาครับผมบัดนี้
ต่อไปอาจจะเป็นตัวแม่ห้างทั้งเที่ยนี่ซับกันแต่ว่าส่วนมากนี่เนี่ยก็สิเทิกแล้วก็แม่ดิ
ครับ ครับก็ออกสลับกันเนาะ
<laughs> สลับกันก็มี
อ่าแต่ว่าตัวเอี้ยเพิ่นนี่เป็นตัวแม่ดิครับตัวพี่สาวนี่เป็นตัวแม่เด้อพี่น้อง
แมน แมน มันอาจสิซับกันดิบาดนี่ซ้ำซื้อเลขกันละ
ครับมา อืม
คันซื้อถึกจังได้ตัวแม่
พี่น้องเบิ่งก้มกินหญ้าพี่น้องเบิ่ง พี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ
อนาคตพอพัน
อ่าสายเลือดดีครับผมสายเลือดของเทพมงคลครับผม
ลูก ลูกเทพมงคลนี่หายากอยู่เด้ออยู่ในนั่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นถึง
ครับ
ดังส่วนของเพิ่นเลยล่ะบินบอระบือนี่ผู้ใดบ่ฮู้จักก็คือว่าต้องฮู้จักก่อนต่อไป
ครับ เนี่ยพี่น้อง
เออคันจะเคยเลี้ยงควาย
กระดอกเขาใหญ่ครับอ่าหัวนี่หัวนี่เป็นหัวโหนกๆเนาะพ่อ
อืม แม่น
อ่าหัวโหนกเป็นกล้วยสี
มามาเบิ่งแม่เพิ่นมาโตเบิ่งมามาเบิ่งโตแม่พิมพ์เพิ่นบัด
สีเหลืองครับ เอาเบิ้งเบิ้งตัวแม่เพิ่นครับบัดนี้
เอ
เอาเบิ้งหน้าตาเพิ่นก่อนครับ
อ อะ
เออ
เพิ่นฟงเขางามดิ
โอ้มายืนหูดีแต่ละบัดนี้
โอ้คักหลาย
พี่น้องเบิ้งสายเขาครับพี่น้อง
จับ บายรอนี่บ่ได้ดินี่เออโอ้ยคม
อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย คมเถอะดิมันคมเถอะดิ
หัวหมอท้องตาแต้ม
ครับ
แก้มเจ้ากาจ้ำ
ตาเตี้ยมแก้มจ้ำหน้าทางดังคม
โอ้บักเผาเจ้างามแต่ว่า
เนี่ยพี่น้องเบิ้งอ่องข้อสองอ่องเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนี่ยเบิ่งครับผมโอ้บกพร้าวนี่ใหญ่พี่น้องเนี่ยเบิ้งกีบเล็บกีบเท้าดีครับ
เออก็สองอ่อง เขาวงกว้างเปิด
ทุ่งขานี่ขาวพี่น้อง
เขา เขาวงกว้างเขาเปิดขั้นซ่อนงาม
พี่น้องเบิ้งเขาโตกันส่วนนี่หัวหมอทองเนาะพ่อ
ห้วยตัวนี้ เออ แมนหัวหมอทอง
เนี่ยเบิ้งโครงสร้างเลยพี่น้องลูกเพิ่นยังกินนมโอ้กินนมคักคือหยังนี่เนาะพ่อเนาะ
หู หูใบตองกุง
ครับ
นี่เขาเอิ้นหูใบตองกุงได้อพี่น้อง
หูใบตองกรุง
แมนผู้เฒ่าว่าก็เป็นตาเลี้ยงนะ
ใบหูใหญ่ๆแม่นบ่พ่อ หูใหญ่แม่นบ่ใบหู
หูใหญ่นั่นแหละหูใบตองกุง
ใบหูใหญ่ใบหูหนาเนาะพี่น้อง
แต่ว่าก็ใหญ่กับบ่อันนี้ใบตองกุงน้อยอยู่
อืม
อืม แต่ว่าเขาเจ้าว่าใบหูหูใบตองกุงมันหูใหญ่
หูใหญ่หูใบตองกรุง
แมน
บ่แม่นใบตองสาดตัวพ่อ
บ่บ่ <laughs> โอ้หน้าทางดังคมหน้าตาสวย
ครับ
อีหลาอย่าเตือนอย่าทวงเด้อให้เพิ่นเบิ่งนำ
พี่น้อง ครับ
อืม
เป็นกล้วยที่เป็นกล้วยสีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
โอ้โห สีดอกเหล้างามตัวพี่น้องอืม
สีดอกเหล้าครับผมสีดอกเหล้าเต้านมดีพี่น้องลูกเพิ่นนี่กินนมจนเป็นขี้ตะปวกปากได้พี่น้อง
แม่น แม่น
จนเป็นฟองไหมครับเป็นฟองย่อยออกครับผมเพิ่นกินนมยามใดนี่
อืม โอ้เครื่อง
อ่า
กล้วยตัวนี้ลูกเพิ่นนะข่อยอ่อนซ่อนลูกเพิ่นหลายเออ
โอ้ตัวลูกสาวเพิ่นน่ะบ่ครับ
มีใบมีหลอดลูกเทียมคนเป็นพอพันธุ์ได้
ครับเนี่ย
เออบ่ต้องไปหากล้วยจับสัตว์ยากไปหาบักเทกน้อยข่อยแน่พ่อใหญ่ไก่เพราะว่า
เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ เนี่ยพี่น้อง เพิ่นเป็นแม่ลูกเนาะ
แม่น
เอาพ่อถามเอ่อคะแนนคือดูพ่อเปิดไว้หลายบัดครับ
เอากล้วยแม่นี่ความสูงร้อยสามเก้าบวกลบสถานะผสมเบิ่มพันล้านได้อาทิตย์หนึ่งเด้อ
ครับผม
ลูกเพิ่นสีเขาสามเดือนแล้วเด้อ
ครับ
ลูกของเทพมงคลของบินบอระเบือละ
ครับ
มุเจ้ากาสิหูจักอยู่ดอกเด้อ
ครับ
เอาบัดนี้เปิดคะแนนไว้หกสิบเก้าคะแนน
อืมเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทได้พี่น้องเด้อ หกหมื่นเก้าพันบาทนี่คือซื้อสองพี่น้องไปรุ่นสามนะครับเด้อ
ไปรุ่นสามเด้อพี่น้อง
อ่าสายเลือดดีๆเด้อพี่น้องครับผมสายเลือดดีๆ
แมน เพิ่นพ่อใหญ่นี่เพิ่นมักตะเบิ่มตัวเพิ่น
โอ้
สู้เบิ่ม
เพิ่นใส่เพิ่นใส่แต่สายเลือดเบิ่มอย่างเดียว
แต่ว่า แมนสายเลือดเบิ่มไอ้เทพมงคลก็เป็นลูกเบิ่มพันล้านดิ
ครับ
เออนั่นแหละ
บ่เจ็บใจเลยใส่พออีหลีเลยบัดนี้
เพิ่นอยากได้ตัวแม่
โอ้ใส่เบิ่มพันล้านเลยเด้อพี่น้องบัดนี้เพิ่นเลยผสมเบิ่มพันล้าน
เพิ่นเลยเบิ่มพันล้านใส่เลย นี่ล่ะติดลูกติดเต้าให้เพิ่นได้ล่ะเด้
เป็นตัวที่ให้ลูกดีอีกตัวหนึงเนาะ
แมนการทรงนมถือว่าโอเค
อ่า ถ้าเป็น ก็สิได้หลายพี่น้องครับ
แมน
อ่าถ้าเป็นตัวแม่ แต่ว่าก็ก็ดีอยู่ดอกพี่น้องในราคานี้เนาะ
แมน
อ่าถ้าลูกแม่ก็คือสิบ่ได้ของเพิ่นครับ
บ่
อ่าในราคานี้ครับเอา
อ่ะ เดี๋ยวลูกหยังว่าแต่มันออกเป็นตัวโคโล
ครับเอา
อืมเอา
ผมเอาอีกตัวต่อไปครับผมบัดนี้เอา
เปิดไว้อันหกสิบเก้าคะแนนทอนละพี่น้องเอาต่อรองกันเอาอีหลาผ้าลูกไม่กินงาเลี่ยมงาบัดนี้เออ
นี่แหละพี่น้องกล้วยเพิ่นทรงน้ำนมลูกเนาะครับเนาะ
แมนเพิ่นกัดนั่นธรรมดาละ
พี่น้องเบิ่งครับ
โอ้ย
โอ้ยเง่ากล้วยแม่นี่เง่าพี่น้องเง่า
อืมเงาเงา
ตัวเง่าอืมเบิ่งเข้ม
โอ้ยโอ้ยตัวอื่นบ่กินนี่เด้พี่น้อง
เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งการกินยาเลี่ยมยาปวดๆเลยพี่น้อง
เอาไปกินหญ้าฮะฝนกำลังตกมาคักแล้วพี่น้องเอ้ยหญ้าข่อยก็กำลังพอมีแล้วล่ะข่อยก็สิว่านอีกอยู่จักไร่สองไร่อยู่เอา
เอาให้เบิ่งคักๆครับ
มาเบิ่งตัวตัวที่สองเด้อบาดนี้
นี่พี่น้องถ่ายใหญ่เลยพี่น้องถ่ายใหญ่
มาเบิ่งแม่สายอุทัย
นี่แหละครับผมเอามากระโทษเขามาครับผมเอาตัวสุดท้ายตัวที่
มา
สองแล้วครับเนาะเอามือนี้มีอยู่สองรายการพี่น้อง
มาล่ะมา
เอาเบิ่ง
แม่สาวคัน
สายอุทัย
จันแหล
พ่อแม่นี่
มา
เป็นควายสายอุทัยวะท่าน ครับเอาพ่อเอาอวยพระท่านพี่ครับ
ฮะ มาล่ะมามามาตามแสง เมื่อนี้อากาศโอเค
นั่นครับผม
ทายถ้ำประมาณ
ขาไหนอีกหน่อยนึงพ่อพ่อบัดนี้เอา
เอากล้วยแม่นี่ความสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบ
หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
สถานะผสมไว้แล้วกับบิ๊กบุรีรัมย์ได้ยี่สิบห้าวัน
อืมสถานะผสมกับบิ๊กบุรีรัมย์ได้ยี่สิบห้ามื้อ
เอามา
เนี่ยพี่น้องเอกสาร
เอาบักเทพมงคลไปเก็บไว้มันสิเฮีย
เอาคนที่เนี่ย
นี่
พี่น้องเบิ้ง
เบิ้งพี่น้องป้องไป
ครับ นี่
นี่บิ๊กบุรีรัมย์
โอ้ยพี่น้องเบิ้ง
พ่อพ่อพ่อบิ๊กบุรีรัมย์พ่อบิ๊กอุทัยแม่หงหยกเด้อพี่น้องเด้อ
คือสายเลือดอุทัยคือกันเนาะพ่อ
แมนโอ้โกโก้
พี่น้องสายเลือดอุทัย
อ่าพ่อเพิ่นบิ๊กอุทัยแม่หงหยก
ครับ
เลยมาไก่ลูกเพิ่นเลยเป็นบิ๊กบุรีรัมย์เด้อ
อืมเลยเป็นบิ๊ก
ได้ยี่สิบห้ามื้อ
ครับ
มาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเฮาเอาเอาเก็บไว้
ได้ถ้วยหลายพี่น้อง
เบิ่ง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 แกนแชมป์จิ
ครับแม่เพิ่นได้แกนแชมป์ได้ถ้วยพี่น้อง
โอ้แกนแชมป์โอ้หลาย
ครับ
เออเพิ่นอยู่นางร่องจังหวัดบุรีรัมย์นี่เด้อ
อืมครับ
ททวีรัตน์ฟาร์ม
เอาเบิ่งอ่องเพิ่นใส่กันเด้อพ่อเออ
อืม
ตาเตี้ยมแก้มจ้ำพี่น้องเบิ่งเนี่ยเนี่ยเบิ่งเบิ่งอ่องบิ๊กบุรีรัมย์เหมือนพี่น้อง
เออคือกันบ่
เนี่ยครับผม
เออ
เนี่ย เบิ่งอ่องแม่นี่บัดพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งอัตลักษณ์
นี่ละสายเออสายอุทัยเพิ่นก็มีเราก่อของสายทางอุทัยเฮาเนาะ
ครับ
แต่ว่าตาแต้มที่บัดนี่ตัวนี้
นี่แหละพี่น้อง
ตาแต้มแก้มเจ้ากาจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำเบิ่งพี่น้อง
เอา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 จึ๊กจึ๊กจึ๊กอีกแล้วจึ๊ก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 อีก
ตัวอ่องคอ
มาอีกแล้วเอาเอาอีกแล้วล่ะ
เออเอาเอาละ
เอา
เนี่ยพี่น้อง
โอ้
อ่องข้อชัดเจนกับบิ๊กบุรีรัมย์เลยพี่น้องขาวชัดเจนเอาเนี่ย
สายอุทัยตัวนี้ถือว่าโอเค
ครับเบิ่งหน้าทางด่างโคมพี่น้องเอาพ่อ
แล้วก็เนี่ย
เบิ่งส่งเขาได้พ่อ
โอ้นี่ก็ได้ยา
มันจีบาดมือ
ของคมเพิ่นโอ้ย
พี่น้องครับ
นี่เอาเอาก้มลงละ
เนี่ยพี่น้องเป็นหัวหมอทองพี่น้องเบิ่งส่งเขาครับ
นั่นเห็นบ่
เนี่ย โอ้ยแบบพี่น้องเบิ่ง
เพิ่นเพิ่นสิติดสายอุทัยไปเอ้ยสายไอ้อัน
ออกเพชรอุดรน้ำติพ่อ
เพชรอุดรนำดิ
ก็อาจจะมีมีสายเลือดเนาะอาจจะมีสายเลือดครับ
โอ้ย แม่นเพิ่นก็สิมี มีเสียมีหยังเพิ่นไปอยู่หั่นล่ะเออเอาเบิ่ง
อาจจะมีสายเลือด พี่น้อง
อืม
ครับ
สูงไง สูงร้อยสิบสามบวกลบเด้อ
เอาเบิ้ง ครับเอาเบิ้งกีบเล็บกีบเท้าพี่น้องโอ้เผานี่ใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
อืม แม่น
เนี่ยกีบเล็บกีบเท้าดีพี่น้องเบิ้งครับกีบเล็บนี่ กำไลนี่มีทั้งหน้าทั้งหลังพี่น้อง
แม่น
เนี่ยกำไลเก่าทั้งหลังก็มีครับ
งาม
เอาพ่อเอาเอาเอาเพิ่นควงตรงๆนะครับอ่ะหมุนจักรอบก็ได้พ่อ
โอ้ย มาบัดนี้ เอาเอ๊บ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งถ่ายเด้อครับเด้อเนี่ยถ่ายบักใหญ่เด้อพี่น้องถ่ายใหญ่
เอาท้าย หมู่ข่อยบ่สามารถที่ท้ายถ้ำเข้าใกล้ได้
ครับถ่ายใหญ่ครับผมถ่ายใหญ่หางหลายพี่น้องถ่ายใหญ่หางหลายอ่าคู่หางหลายๆครับ
เอาท้ายไง เออเอา เอามา
เอาวนมาพ่อบัดนี้วนมาทางพี่ครับบัดเออ
เอาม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 า นี่ละสาย สายอุทัยที่เป็นลักษณะท่าทางจังซี่แหละพี่น้องคุ้ย
สายไทย ครับ อ่าสูงพี่น้องได้สูง
เออเพิ่นได้ความใหญ่ความโยความสูง
เพิ่นได้ลูกจักตัวพ่อ
หนึ่งตัว
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องอ่า
ตัวที่สองเอาไปรุ่นเอาเด้อครับบิ๊กอุทัย
ครับ ครับทานลูกมาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยบิ๊กบุรีรัมย์บิ๊กอุทัยนั่นพอเพิ่น
อืมครับ
อือ
นี่
เอา
เอาขวางขวางเลยพ่อขวางเลยครับบัดนี้
มามามาก่อนก่อนอีกมาละมา
ขวางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งความยาวครับผมบัดนี้
เฮ็บ จึกจึก
อีกนิดนึง
เฮ็บ
โอ้ยเอาเกินแล้วบัดนี้เกิน
อีกอีกอีก เอออีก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 
เอา ยาวพี่น้องเป็นควายที่ลำโตยาว
เออเอา
ยาวเลยพี่น้อง
เอาตามธรรมชาติเอาอีกจังเลย
เอายางวนไปอีกบัดนี้ <laughs> เออ
เอามาวันอีกวันอีกรอบนึง เพื่อความ
เออ
เบิ้งท้ายไปเบิ้ง
ครับ
น้ำ
โอ้ยพี่น้อง
เอา
ควายที่ลำโตยาวอีหลีพี่น้องทั้งยาวทั้งสูงครับ
โอ้ยสูงร้อยสี่สิบขึ้นอยู่
อ่านี่แหละพี่น้อง
มาละมาเออหาจังหวะหาจังหวะ
สายพัฒนาเนาะผู้ใดที่กำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อ
เอามองหาคุ้ยไง
ตอนนี้นะพ่อ ครับนี่แหละ
คุ้ยสูงสูง ไปรุ่นเอาเฮ้าก็ได้
กล้วยสูงกล้วยใหญ่
เอา โอเคไหม
ครับเอา
เอาคุ้ยแม่นี่ความสูงร้อยสี่สามบวกลบสถานะผสมกับบิ๊กบุรีรัมย์ได้ยี่สิบห้าวัน
ครับ
เปิดราคาไว้ซ้ำแม่นั่นละ
อืม
หกสิบเก้าคะแนน
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทได้อพี่น้องเด้อ
นั่น
อ่าหกหมื่นเก้าพันบาทเอาไปรุ่นเอาพี่น้อง
เอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ครับเอาไปรุ่นเอา อ่าหกหมื่นเก้าพันบาทราคานี่เก่าบ่เบิดพี่น้องโอ้ขี่ใส่กล่องเราเด้อพี่น้องเบิด
อืม เหมือนกันนะ โอ้ยลำใส่ดีให้แต่เจ้าไหม
ลำใส่ดีพี่น้องอ่า
อืมลำใส่เก่งได้ใส่ลำใส่ดี
ลำใส่ดี เอาพ่อจุงขึ้นไปคุณครับบัดนี้
เอา
เอา
โชว์โชว์เลยบัดนี้
ลำใส่ดีพี่น้องเบิ่งรถว่า
แม่เป็นโคดเป็นลอน เอา
เอาใส่แสงแดดได้จักหน่อยก็ได้พ่อเออ
มาบัดนี้เอา ฮะ
แต่ตากแสงเล็กน้อยมันหันมันบ่มีแสงครับ
อืม เอาเบิ้งบัดนี้เบิ้งสู้ซอกสู้มุม
สีขนนี่ออกสีทองเลยพี่น้องเด้อสีทองสีนั่นดี
อีกอีกเออ
พี่น้องเงา
เอาเงาโอเค
ได้เงา ถ่ายบักเน่าตัดพี่น้อง
หกหมื่นกว่า
อ่า
กันมากกัโทรมาต่อรอง
ครับ
ต่อรองกันได้ดิบักเล็กบ่ได้เล็กบักค้างบ่ได้ค้างดอกค่อยไกล
อืม ครับ ลางคนว่าห่วยโอ้ยเพิ่นเปิดสิต่อได้บ่น้อลางคนก็ลังเลใจเนาะ
<laughs> แมน
อ่าบัดโทรมาสุดท้ายเพิ่นเอาไปก่อนล่ะพี่น้อง
เออฮะ ฮะฮะลังคนว่าพญายกายไว้สั่นหมู่อัน อันนั้นนายห้อยน้ำกันพญายกายมื้อเจ้าจะเปิดหน่อยหลายกันสูงร้อยสี่สิบขึ้น
<laughs>
ว่าข่อยไหม
ครับ
เอ้าข่อยได้มาถือข่อยก็ขายถือตัวข่อยก็ว่าจังซี่แหล้ว
ครับแม่นเนาะเฮาได้
แม่นบ่ซั่น
เฮาได้มาถือก็ขายถือคือว่าล่ะพี่น้องอืม
เดี๋ยวกับไรนำกันยังหลายให้เถอะ เออ อยู่ได้สุกคนเออ
โอ้ ครับต่างคนต่างให้กันอยู่ได้เนาะ
แม่นบ่ได้เอากำไรหลายนี่บ่ได้ไปสร้างตึกนี่ราคาคุ้ยข่อยเด้
อ่า ครับ
สร้างแต่คอนโดเท่านั้นดิ <laughs> เอา
สร้างแต่คอนโด
เบิ่งเออเล่มหญ้าเก่ง
พี่น้อง
กินหญ้าก็เก่งกับพ่อไปพ่อมาอยู่ดอกพี่น้องเอาไปรุ่นเอาค่าหกหมื่นกว่าหนึง
เชื่องๆเนาะพ่อเนาะจับบ่ายได้เบิดปุ่นพี่น้องมึงจับเงื่องหางให้พี่น้องจับปุ๊บเงื่องหางปั๊บเลย
เออ ปวดเห็นบ่จับ อืมปวดปวดโอ้สูงไง
เนี่ย ติดตาท่านได้ขึ้นขี่ได้ซื้อได้พี่น้อง <laughs> เอาฝากได้พ่อ
อ่ะ แม่นเอาเอาแต่เด้อพี่น้องเด้อ เอา อันอันฝากช่องใบบุญ ชาแนลกดไลค์กดแชร์ตู่ข่อยในเด้อ
ครับ
ฝากติดตามให้หมู่ข่อยแน่
ครับ
แล้วก็ขอบคุณกับไอ้อีแม่ แม่น้อยเด้ออำเภอสีชมพูออกคมสามมันแม่
ครับ
อันนี้ก็หลายคนบ่ได้แม่
อืมครับผมกระโทษเขามาหลายเนาะ
ก็ได้ แม่นโทรมาหลายอีหลีแล้วก็แม่ที่สองแม่ แม่แม่ไอ้ลูกไอ้โคมสาม โคมสามแม่น้อยแล้วก็พ่อขุนเด้ออำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเอาไปส่งวันพฤหัส
ครับ ครับ
นั่นกินยางโง่โบอยู่ละ
นะปุ่นอ่ะโตอยู่ทางล่างหมดแล้วพี่น้องของเพิ่นอ่าเพิ่นมัดจำไว้แล้ว
แม่น เป็นมัดจำติดมัดจำใจทั้งมัดจำเงินเอาเอาสันได้อพี่น้องเด้อ
เอาสำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ